ทุ่งแสงตะวันอัพคลิปใหม่ทุกวันเสาร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ก่อนจะได้ไม่ลืมทุ่งแสงตะวัน
เสร็จแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับรายการทุ่งแสงตะวัน เด็กควรจะเติบโตมาในครอบครัวและใช้ชีวิตอย่างอบอุ่นปลอดภัยนะคะ วันนี้เราไปกันที่มูลนิธิเด็กโสสะที่บางปูค่ะ ไปดูเรื่องของครอบครัวทดแทน วันนี้ต้องขอบคุณมูลนิธิเด็กโสสะแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ที่อนุญาตให้เรามาถ่ายทำเรื่องราวต่างๆที่นี่ มูลนิธิดำเนินงานมา ห้าสิบ กว่าปีแล้ว ดูแลเด็กตั้งแต่เยาว์วัยต่อเนื่องจนเติบโตเป็นเวลาหลายปี หมู่บ้านเด็กโสสะบางปูมีห้องเรียนอนุบาลเพื่อกระตุ้นพัฒนาการและเตรียมความพร้อมสำหรับเด็กปฐมวัย ด้วยกิจกรรมหลากหลาย วันนี้กิจกรรมศิลปะหัวข้อหมู่บ้านของฉัน
แล้วเด็กๆคะเดี๋ยววันนี้วาดรูปบ้านของฉันครอบครัวของตัวเองลงไปด้วยใช่ไหมคะ ในบ้านของเด็กๆมีใครอยู่บ้างคะ มีพี่ มีใครอีก มีคุณแม่แล้วมีใครอีกคะ มีคุณน้องแล้วใครอีก มีคุณแม่อยู่ในบ้านอ่ะเราจะวาดบ้าน แล้วระบายสีให้สวยงาม
ไป ไปกับพี่มิน
จากช่วงปฐมวัย สู่ช่วงปฐมศึกษาและมัธยมศึกษาโดยลำดับ ตลอด ห้าสิบ ปีนี้ มูลนิธิเด็กโสสะ อุปถัมภ์เด็กเยาวชน ให้ได้เรียนอย่างเหมาะสมตามศักยภาพ อย่างน้อยเรียนจบการศึกษาภาคบังคับ ต่อด้วยการเรียนสายอาชีพ สายอุดมศึกษา ตามความสามารถและความต้องการ
ลูกชิ้นนึ่งอร่อยแซ่บ เก็บตรงนี้มากองตรงนี้ เร็ว เก็บตรงนี้มากองนี้นี่มากองกับพี่เต้ยนี่ ไปเก็บ
หมู่บ้านเด็กโสสะบางปูเป็นชุมชนเล็กๆที่มีบ้านหลายหลัง บ้านแต่ละหลังมีสมาชิกครอบครัวประกอบด้วยคุณแม่และเด็กๆ หลายคน หลายวัย ชีวิตในบ้านแต่ละคนช่วยกันรับผิดชอบงาน จัดเวรทำงานบ้าน แม่ดูแลลูก พี่ๆช่วยดูแลน้อง วันนี้เป็นวันพักผ่อนค่ะ สมาชิกในครอบครัววาดรูปในห้องนั่งเล่น แม่จอยเป็นคุณแม่โสสะ เป็นหัวหน้าครอบครัวดูแลลูกๆในบ้าน แม่จอยมีความ เขาเรียกว่ามีความตั้งใจว่าจะ ช่วยดูแลเด็กๆไปด้วยเป้าหมายอะไร ของของแม่จอยเอง
อ่าเป้าหมายของหนูใช่ไหมที่มาทำงานนี้เลยคือรักเด็กอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ ขอบคุณค่ะแล้วก็มีความสุขทุกครั้งอะที่เห็นเขาเติบโตแบบสามารถมีพัฒนาการที่ดีพึ่งพาตัวเองได้มีความรับผิดชอบก็ถือว่าเป็นงานที่ท้าทายแต่ว่าก็สามารถเรียนรู้ทักษะต่างๆไปพร้อมๆกับน้องได้ อ่าก่อนจะเป็นคุณแม่ก็เป็นคุณน้ามาก่อนใช่แล้วก็จะเวียนแต่ละหลังก็จะ รู้ว่าเด็กแต่ละคนนิสัยยังไงแล้วก็คอยสังเกตแล้วก็ จดจำว่าเขาแบบชอบอะไรอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็พอได้เข้าบ้านก็ พยายามใส่ใจเขาว่า คนไหนชอบอะไรไม่ชอบอะไรนะแล้วก็คอยอบรมสั่งสอนเขานะแบบอันไหนทำได้ไหนทำไม่ได้ก็ฝึกให้เขามีความรับผิดชอบแล้วก็ระเบียบวินัย
อืม พันอธิบายภาพที่องพันวาดหน่อยลูก
อันนี้หนูก็ วาดตัวเอง แล้วก็วาดมินตา ก็วาดน้องการ์ตูน
คนไหนคนนี้เหรอ ค่ะพันชอบงานศิลปะหรือเปล่าหรือจริงๆชอบอะไรบ้าง
ชอบระบายสีค่ะไม่ไม่ชอบวาดรูปชอบระบายสีอย่างเดียว
อืมไม่น่าล่ะ ฝนซะสวยเชียว
อันนี้ก็จะเป็นน้องการ์ตูนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคุณแม่จอยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้องพันธุ์ค่ะ อันนี้ จุน อันนี้ไม้เมืองค่ะ แล้วก็อันนี้หนู อันนี้เต้ย อันนี้ม้าน้ำ อันนี้ใครมินตาค่ะ
มินตาดูตัวเองแล้วยัง เหมือนไหม
ไหนคนไหนมินตา หน้าเหมือนมินตาไหมเนี่ย
นี่สีอะไร สีม่วงอยู่ไหนเราอ๋อ คือพอเด็กเริ่มโตขึ้นพี่ๆก็เริ่มมาช่วยคุณแม่ดูแลน้องๆได้มากขึ้น
อ่าเขาก็จะช่วยดูน้องส่วนเราก็จะทำกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยใช่แบบว่ากลับมาจากโรงเรียนก็จะพาน้องออกไปเล่นใช่ก็จะเบาแรงเราได้
เดี๋ยววันนี้ทำอะไรกิน
ข้าวผัดค่ะ
แล้ววันนี้ใครเป็นคนอยากกินข้าวผัด
หนู
หนูอ๋อ บรรยากาศการช่วยกันทำอาหารกลางวัน วันหยุด การบริหารจัดการค่าใช้จ่ายในบ้านทำยังไงคะ
ค่ะก็จะเป็นออฟฟิศค่ะให้ค่าใช้จ่ายมาเป็นรายสัปดาห์เราก็ต้องบริหารจัดการว่าอาทิตย์นี้อ่าอยากกินอะไรก็จะบางทีก็จะมี list เมนูไว้อะไรเงี้ยแล้วก็ซื้อตุนไว้ในตู้เย็นนะคะเป็นสัปดาห์ต่อสัปดาห์ ถามเด็กในบ้านค่ะหรือว่าบางทีน้องก็จะมีเมนูที่อยากกินประจำสัปดาห์
การใช้ชีวิตในบ้าน การช่วยกันทำอาหารซักผ้ากวาดบ้านอะไรเงี้ย เป็นเหมือนการเรียนรู้ทักษะชีวิตไปด้วยในตัว มันเป็นหลักการของเราอยู่แล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเด็กแต่ละคนเขาก็ต้องมีหน้าที่ความรับผิดชอบเขาตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยโตมาเขาจะได้ไม่เป็นภาระตัวเองแล้วก็ไม่เป็นภาระคนอื่นด้วย เขาก็สามารถดูแลตัวเองได้เด็กเล็กๆก็จะเริ่มให้เขาทำงานบ้านที่เขาสามารถทำได้ใช่ค่ะก็อย่างเช่นเอ่อเช็ดบันไดเรียงรองเท้าก็พี่โตก็จะดีหน่อยเพราะว่าเขาก็สามารถช่วยช่วยเราได้หลายอย่างพาน้องไปเล่นหรือว่าพาน้องกินข้าวเวลาเรายุ่งหรือว่าเราไปจ่ายตลาด เริ่มร้อนแล้ว
ลีลาลีลา
เสร็จแล้วค่ะ
วันหยุดในครัวของสมาชิกครอบครัวหมู่บ้านเด็กโสสะบางปูช่วยกันผัดข้าว ข้าวผัดไข่ ช่วยกันทำ ชวนกันกิน ฝึกทักษะชีวิตทุกวัน เติบโตไปด้วยกันค่ะ
เอาไป ถือได้ไหม
การช่วยเหลือเด็กปีละประมาณ หกร้อย คน ให้มีผู้ดูแลชีวิตจิตใจสุขภาพการศึกษา อาหาร ที่อยู่อาศัย และพัฒนาศักยภาพ ต้องอาศัยทุนทรัพย์จำนวนมาก
ดังนั้นนะคะใน
เราจึงคุยกับคุณจันทิราสมบุญเกิด
หนึ่งหมู่บ้านเด็กนะคะก็จะมีทั้งหมด สิบสอง ครอบครัว ในเรื่องของค่าใช้จ่ายเนี่ยก็ต้องเรียนอย่างนี้ค่ะว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยมาจากเงินบริจาคจากผู้บริจาคที่เป็นคนไทยใจดีของเราเนี่ยแหละค่ะที่จะช่วยเหลือเด็กไทยเพราะว่าไม่มีใครช่วยเหลือเด็กไทยของเราได้ดีเท่าคนไทยด้วยกันอีกแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการบริจาคเนี่ยก็จะมีหลากหลายรูปแบบนะคะตอนนี้ก็จะเป็นผู้บริจาคที่สามารถบริจาคเป็นรายครั้งหรือเป็นบางท่านเนี่ยก็คือเป็นการบริจาครายเดือนตัดผ่านบัตรเครดิตโดยทุนทรัพย์ที่เราได้เนี่ยเราก็จะไปการบริหารจัดการเข้าสู่ห้าหมู่บ้านทั่วประเทศไทยที่เราเลี้ยงดูน้องๆอยู่นะคะปัจจัยสี่เช่นเรื่องของอาหารเสื้อผ้านะคะแล้วก็เรื่องของการดูแลสุขภาพให้กับน้องๆส่วนเรื่องของการศึกษาแล้วก็การดูแลบำรุงรักษา บ้านหรือว่าชุมชนหมู่บ้านเด็กเนี่ยทางส่วนของสำนักงานก็จะเป็นคนดูแล
แล้วณวันนี้โดยรวมแล้วทั่วประเทศเราดูแลเด็กอยู่กี่คนคะ
ทั้งหมดเลยเด็กและเยาวชนอยู่ที่ประมาณหกร้อยคนในห้าหมู่บ้านทั่วประเทศไทยค่ะ
ในแง่ของผู้บริจาคหรือผู้สนับสนุนมูลนิธิก็มีทั้งแบบบริจาคเป็นครั้งคราว บริจาคเนื่องในวาระวันเกิดปีใหม่อะไรก็แล้วแต่ แล้วก็การบริจาคเป็นประจำทุกเดือน
ใช่ค่ะเราก็มีการสนับสนุนลักษณะของผู้บริจาครายใหญ่แล้วก็องค์กรหรือว่าหน่วยงานด้วยเช่นเดียวกันนะคะก็อย่างอย่างกรณีของของคุณสันติภิรมย์ภักดีนะคะบริษัทบุญรอดบริวเวอรี่อันนี้ก็ให้การสนับสนุนกับทางมูลนิธิเด็กโสสะนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทุนทรัพย์หรือว่ากิจกรรมน้องๆก็มีโอกาสที่จะไปร่วมกิจกรรมกีฬาหรือมีการเข้ามาจัดกิจกรรมกีฬารวมทั้งล่าสุดเนี่ยก็ได้สนับสนุนในเรื่องของการก่อสร้างอาคารอเนกประสงค์นะคะซึ่งอาคารแห่งนี้จะใช้เป็น ส่วนที่เป็นอาคารอนุบาลให้กับน้องๆที่หมู่บ้านเด็กโสสะ
คุณสันติพิรมภักดี ประธานกรรมการบริหารบริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัด สนับสนุนมูลนิธิเด็กโสสะหลายครั้ง รวมทั้งล่าสุดบริจาคเงินจำนวนมาก เพื่อสนับสนุนโครงการก่อสร้างอาคารอเนกประสงค์แห่งนี้ มีบุคลากรหน่วยงานบริษัทห้างร้าน นำข้าวของเครื่องใช้ บริจาคเงิน มาเยี่ยมเยียน หรือให้การสนับสนุนค่าใช้จ่ายต่างๆในการดำเนินงาน ยามเย็นมีกิจกรรมสำคัญของสมาชิกทุกคนค่ะ มารวมกันในห้องเรียนของเด็กอนุบาลเพื่อสวดมนต์เย็น สวดมนต์แล้วนั่งสมาธิค่ะ ภาพบรรยากาศนี้จะเป็นปีสุดท้ายแล้วนะคะ ปีหน้าจะย้ายขึ้นไปทำกิจกรรมสวดมนต์ยามเย็นบนอาคารใหม่ที่กำลังสร้างค่ะ ตลอด ห้าสิบ ปีที่ผ่านมาได้ดูแลเด็กๆเติบโตสู่สังคมไปแล้วมากกว่า หกร้อย คน และกำลังอยู่ในอุปถัมภ์เช่นนี้ประมาณ หกร้อย คน ตอนนี้น้องมีนเรียนชั้นอะไรคะ
ชั้นสาม
ชั้นสามค่ะ โอ้ เก่งจริงๆเลย ทำไมมีนถึงชอบวาดรูปหัวใจเนี่ย หัวใจหมายถึงอะไรคะ
ความรัก
ความรักค่ะ โอ้
อันนี้หนูก็ วาดตัวเอง <laughs> แล้วก็วาดมินตา ก็วาดน้องการ์ตูน
เป็นครอบครัวค่ะ
ครอบครัวหมายถึงอะไร
อยู่ด้วยกัน คอย support กันในทุกๆเรื่องค่ะ ก็ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะ
ใช่ ไม่รู้เลย เป็นเหมือนว่าหนูอ่ะส่วนมากจะเป็นที่พักใจให้น้องมากกว่า จะเป็นแบบว่าคุยได้ทุกเรื่องเลย หนูเข้ามาตั้งแต่หนูประมาณอหนึ่งอะค่ะ ประมาณสี่ขวบ ช่วงนี้อยากเรียนการบัญชีค่ะ ก็ตอนนี้มี ที่มหาลัยที่อยากเข้าหนูรู้สึกชอบมาตั้งแต่เด็กค่ะ
มูลนิธิเด็กโสสะ คาดหวังและมุ่งมั่น ให้เด็กที่ขาดโอกาส ขาดที่พึ่ง มีครอบครัว เติบโต โดยมีปัจจัยสี่ อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสม มีความมั่นคงปลอดภัย เพื่อให้เด็กๆ ได้มีพัฒนาการอย่างถูกต้องเหมาะสมตามวัย เด็กๆ ควรมีโอกาสได้พัฒนาตนเองอย่างเต็มศักยภาพ คนมีคุณภาพ สังคมจึงจะมีคุณภาพค่ะ ขอบคุณมูลนิธิเด็กโสสะ เด็กๆ สมาชิกครอบครัวคุณแม่โสสะ และทุกคนที่เกี่ยวข้องนะคะ ทำให้เรามีโอกาสได้เรียนรู้ชีวิตของเด็กๆ ในวันนี้ ถ้าหากมีใครสนใจอยากจะสนับสนุนกิจกรรมแบบนี้นะคะ ติดต่อไปตามที่อยู่ที่ให้ไว้นี้ค่ะ เราทุกคนสามารถช่วยกันประคับประคองให้เด็กเติบโตอย่างมีคุณภาพ พบกับทุ่งแสงตะวันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ